วัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิมาต้มปลาครับ ต้มปลานิลครับผม น้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไปครับผม ต้มซดน้ำมันฮ้อนนะครับ แซ่บๆ ปลานิลก็ประมาณโลกว่านี่แหละครับ ตัวใหญ่อยู่ ก็ให้น้ำเดือดจักหน่อยครับ ให้ปลามันสุกไป มาปรุงเครื่องกันครับ สูตรเดิมครับผม นี่ครับ ผงชูรสครับ ของแซ่บ สูตรนี้ผมก็สิใส่เกลือคือกันครับผม ใส่ลงไปก่อนครับ แล้วค่อยมาชิมกันอีกรอบครับ ใส่เกลือนี่มันรสชาติมันดีกว่าน้ำปลา บ่คาวครับผม นี่ครับ บักขามเปียกครับผม ใส่ลงไปจักหน่อยครับ แล้วค่อยมาปรุงเอาทีหลังครับ บีบมะนาวใส่ทีหลังก็ได้ ตอนกิน ใส่มะเขือเทศครับผม ใส่เกลือลงไปจักหน่อยครับ มันสิจืดจักหน่อย อันนี้ผมสิใส่พริกบ่หลายครับ เพราะว่าให้ลูกสาวกินนำครับ แต่ว่าค่อยมาปรุงข้างนอกอีกเทื่อนึงครับ แต่ว่าให้มีรสชาติพริกจักหน่อยครับ เพราะว่าลูกสาวเพิ่นกินนำครับ ซิมเบิ่งครับผม นี่ครับ ขาดอิหยังก็เติมเอาครับ ตามใจปากเจ้าของเด้อครับผม รสชาติก็แซ่บแล้วครับ มาครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับผม นี่ครับ ใส่ใบกะเพรานะครับ ต้นหอม ผักชีนะครับ ชีฝรั่งนะครับ นะครับ นะครับ โอ้ย หอมใบกะเพราเด้อพี่น้อง นี่ครับ แซ่บๆ เลยนี่ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ต้มยำปลานิลนะครับ ใส่ใบกะเพราครับผม ซดน้ำมันฮ้อนครับผม แซ่บๆ นำกันเด้อครับผม